ตัสสะภาคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภาคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภาคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม อากาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาและใจ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาต่อท่านณที่นี้ ขอให้ผลแห่งกรรมที่ผูกพันกันได้ยุติลงณบัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศบุญส่วนกุศลทั้งหลายที่ได้เคยสร้างมาในอดีตชาติและปัจจุบันแด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านได้รับบุญและพ้นจากความทุกข์โศกทั้งปวง ขอให้ท่านพบแต่ความสุข และเส้นทางแห่งการหลุดพ้น กรรมใดที่เคยติดพันกัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม และขอให้กรรมทั้งปวง เป็นอันสิ้นสุดลงณบัดนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปาริหาหันตุ จงมีความสุข สุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยสิ้นเถิด อิติปิโสภควายะมะราซาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มหาลาโภ มหาลาภัง สวโส ทะสะทิสะ สัพเพสเนหา จปูสิตา สัมปจิตสายะ ภวันตุเม ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญบารมี ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ โปรดเมตตาประทานโชคลาภ เงินทองทรัพย์สิน และความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาแหลมคม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุข ความเจริญร่ำรวยเงินทอง และปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม อากาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาและใจ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาต่อท่านณที่นี้ ขอให้ผลแห่งกรรมที่ผูกพันกันได้ยุติลงณบัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศบุญส่วนกุศลทั้งหลายที่ได้เคยสร้างมาในอดีตชาติ และปัจจุบัน แด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านได้รับบุญ และพ้นจากความทุกข์โศกทั้งปวง ขอให้ท่านพบแต่ความสุข และเส้นทางแห่งการหลุดพ้น กรรมใดที่เคยติดพันกัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม และขอให้กรรมทั้งปวง เป็นอันสิ้นสุดลงณบัดนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปาริหาหันตุ จงมีความสุข สุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยสิ้นเถิด อิติปิโสภควายะมะราซาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มหาลาโภ มหาลาภัง สวโส ทะสะทิสะ สัพเพสิเนหา จปูสิตา สัมปจิตสายะ ภวันตุเม ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญบารมี ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ โปรดเมตตาประทานโชคลาภ เงินทองทรัพย์สิน และความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาแหลมคม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุข ความเจริญร่ำรวยเงินทอง และปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม อากาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาและใจ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาต่อท่านณที่นี้ ขอให้ผลแห่งกรรมที่ผูกพันกันได้ยุติลงณบัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด